ตอนนี้เจอทางตันของชีวิตจะทำอย่างไรได้บ้างคะครู วันนี้ครูถามเราก่อนค่ะ ว่าทางตันที่เราเจอเนี่ยมันตันทางหรือมันตันที่ใจของเรา วันนี้นะคะ ตันทางในที่นี้หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าปัญหาที่เราเจอเนี่ยมันไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้แล้ว มันไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้ว มันต้องเป็นอย่างนั้นเขาเรียกว่าปัญหาที่มันไม่มีทางแก้ไขได้ เช่นสึนามิมาพายุถล่มไวรัสมาโอเค เราแก้ไขไม่ได้ มันเรียกว่า uncontrol factor ค่ะ กับอีกภาวะหนึ่งเราเรียกว่าภาวะที่มันแก้ไขได้ เช่นตอนนี้เราไม่มีเงินเราไม่สบาย เรากลัวโรคร้ายพวกนี้นะคะ ถ้าเราไม่มีเงินเราก็ไปมองหาวิธีการหาเงินนะคะ ถ้าวันนี้เรากลัวโรคร้ายนะคะ เราก็ป้องกันดูแลตัวเอง ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วทุกปัญหาถ้าเรามองทางออกนะมันมีทางออกเสมอ แต่คนหลายๆคนนะคะมักจะมองว่ากูไปไหนไม่ได้กูติดกูติดแล้วมันก็เลยติดอยู่ดังนั้น สมองมันสั่งการให้ติดดังนั้นลองบอกตัวเองซิว่าเรามองหาทางออกและก็เจอมันค่ะ อืม